วันนี้เราจะมาทำตามเอิญทุกอย่างเอาง่ายๆคือเราจะทำตามเอิญทุกอย่างไม่ว่าเอิญจะทำอะไรจะนอนจะกินหรือจะเข้าห้องน้ำเราก็เข้าไปด้วยเลย
อะไร อะไรของพวกมึงเนี่ย
Ay, ay, one time like, two time like, <laughs> ay, let me pop up.
สวัสดีครับวันนี้ผมชอบเอิร์นไดเม่
สวัสดีครับ เออในเม่ channel นะฮะวันนี้เราก็จะมาแบบว่าเอิ่มแบบเอิ่ม
ใช่
เราก็จะมา
แบบแบบแบบเอิ่มแบบเอิ่มว่าแบบว่า
เอิ่มแบบตกน้ำอีกรอบเราจะมาจัดตกน้ำอีกรอบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอิ่มแบบเอิ่ม
เอิ่ม
วันนี้เราทำอะไรวะ
วันนี้เราจะมาใช้ชีวิต ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ฮะ
อะไร
อะไร
ทำไมปกติมึงใช้ชีวิตแค่ยี่สิบสามชั่วโมงอีกอีกชั่วโมงหนึ่งตาย อีกชั่วโมงหนึ่งตาย อีกชั่วโมงหนึ่งตาย
เอาไม่การตายเลยห้า
สี่สาม
สี่
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
อ่ะเราจะทำอะไรคิวมา
วันนี้เราจะมาทำตามเอิญทุกอย่างทำทำยังไงสมมติเอิญทำอะไรบ้าง
เดินขี้ก็ต้องขี้ด้วย
เราก็ เราก็ทำตาม
อ๋อล้างล้างตูดล้างตูด
อะไรแต่กูล้างตกข้างหลังอย่างนี้อะดิ
เอาง่ายๆคือเราจะทำตามเอิญทุกอย่างไม่ว่าเอิญจะทำอะไรจะนอนจะกินหรือจะเข้าห้องน้ำเราก็เข้าไปด้วยเลย
จริงกินขี้ไปเยี่ยว
ไป ไปเริ่มเลยไม่พูดเยอะละ
ทำตามหมด
let's go let's go ตอนเนี้ยเอิญมันนอนอยู่ข้างบนเว้ยแต่ทีเนี้ยทีมงานอยู่นี่เดี๋ยวนอนนอนทำไมตอนนี้ทำไมก็ไม่รู้ไปเราไปปวดมันดีกว่า
Let's go.
โอเคทุกคนตอนนี้เราก็จะเข้าไปหาเอิญกันไปขึ้นเลยขึ้นเลยครับ
ตอนนี้พี่เอิร์นน่าจะนอนอยู่
ไปทุกคนเดี๋ยวเราเข้าเข้าห้องกันเฮ้ยมึงขออนุญาตยังเนี่ย
ขออนุญาตนะคะ
อย่าเสียงดัง
อ่ะเราไม่ได้
เอาพี่เอิร์น
เบา
ทุกคน
นอนอยู่
เราจะไปนอนห้องพี่เอิร์นกัน
ๆตอนนี้ทุกคนเอิญหลับอยู่นะครับอย่าเสียงดัง
มึงจะ มึงไม่มึงอย่าเสียงดังอย่าพูดแข่งกันด้วย
ไปนอนแล้วนอนไม่เหมือนใครอ่ะเอาอะไรอีกยังไม่นอนตรงนี้ตรงนู้น
อ่ะยังเหรอ
ตรงนู้น
นอนตามเอง
ยังยังไปนอนนอนทุกคนนอน
ทุกคน
อย่าเสียงดังนะ
เราจะนอนกันนะ
แล้วใครทำหมอนคาด
นอนนอนนอน
ว้าว
นอนนอนอย่าเสียงดังครับ ถึงเวลานอนแล้วครับอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
โอเค คอฟฟี่
Coffee
มึงจะเสียงดังทำไมเนี่ย
ชานม คอฟฟี่กาแฟ
Coffee
กาแฟ
อร่อยจัง
หรือแก้ปะ มอคค่า
อร่อยจัง
คาปูชิโน่
อะไรของพวกมึง มานอนอะไรอยู่ห้องนี้กันเนี่ย มึงกวนอะไรกูอีกแล้ว แกล้งอะไรกูอีก ไอ้เขี้ยว ถ่ายคลิปอะไรกัน
โอ้ยทำไมมันตุ้มเต๋อมัน
อะไรเขามีห้องตัวเองก็ไม่ไปนอนเนาะ เป็นอะไรกัน มึงถ่ายคลิปลอกเลียนกูใช่ไหม ไอ้พวกบ้า
บ้า
โอ๊ยอย่าเล่นอย่างนี้
เล่นนี่
เฮ้ยกูเข้ามาในห้องน้ำอะไร มึงจะมาเป็น อะไรของพวกมึงเนี่ย มึงเป็นอะไรกัน โอ๊ยห่ามึงเหยียดตรงนั้นแข็ง โอ๊ยพวกเวร ออกไป เชิญ เชิญ เป็นอะไรกัน ออกไป กูจะแต่งตัว กูขอ เป็นอะไรกัน มึงถ่ายคลิปเล่าเรียนกูใช่ไหม
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไปกูขอร้องให้กูเปลี่ยนเสื้อหน่อยนะ โย กูขอร้องขอร้องอย่ายุ่งกับเสื้อกูเลยกู ไปลงไปข้างล่างกูกราบ กูขอเปลี่ยนเสื้อผ้านะจู กูสงสารคนดูคลิปมึงจังเลยใครเป็นคนคิดต้นแบบอะไรอย่างนี้ ฉันรู้สึกไปอ้าวไปไหนกันหมดแล้วล่ะ สบู่เบลล่าเนี่ยใช้ดีมากเลย ลดสิวฝ้ากระรอยรับรอยดำรอยแดง หน้าสว่างใสดีมาก อืมบอกเลย ใช้ดี สนใจ add ไลน์ Y ไลน์ไลน์อะไรวะ at y j s สองสี่สองแปด u ไลน์เอิญเอง มึงอยากเล่นกูก็เล่นได้ ได้อะไรกินอ่ะ อุ้ยซื้อน้ำบัตรมาแล้วไม่แบ่งเลยหนึ่งสองสามสี่ ไปกินข้าวกินข้าว ขอร้อง เลิกเล่นเลิกเล่นแบ่งข้าวมากิน รำคาญของมึงเด้โอ้โหหนาวโอ้โห ลมแรงมากลมแรงมาก อุ่นน้ำอุ่น น้ำอุ่นจริงน่าเล่นมาก อุ้ยแต่ทำไมยูลงไปเยอะจัง นั่งตรงนู้นหรือจะนั่งในบ้าน
ลอยฟ้า ท้าดิน
โอเค
โอเค
คุณอยู่กับพวกมึงทุกวันนี้ก็รู้สึกไร้สาระมากเลยในชีวิตกู พวกมึงดูวุ่นวายมากเลย โอเค กูจะ เหลือสงสาร อืมกุ้งอร่อยดี
อืม อืมอร่อย
เอ๋ย
Whoa, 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 hey, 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 hey.
ทำไมแจรถล่ะ
แม่งเอ้ยโคตรเหนื่อยเลยเพิ่งขึ้นเพิ่งลงเพิ่งลงขึ้นไป
พวกมึงไม่มีปากกันเหรอฮะ
No, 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 no.
เดี๋ยวแจกข้าวนะ วิ่ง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 โอ๊ย เฮ้ย พรุ่งนี้ก็มาจ้าสรุปกูก็ไม่ได้กินข้าว เล่นสนุกกันไหม เล่นไหม เล่นไหมเล่นสนุกกันไหมเขาต้องยิงยังไงนะ เขาต้องยิงอย่างสีเขียว โอ้โหสุดยอด อาบน้ำดีกว่า อาบน้ำดีกว่า โอ๊ย อาบน้ำ กูจะอาบน้ำ มึง ทุกคน
Ay, ay, one time like, two time like, <laughs> ay, let me pop mine.
กูจะอาบน้ำ แต่แต่แต่ แต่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 ตึงตึงแต่แต่แต่ แต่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 ตึงตึง ไม่ต้องอาบแล้วนะ
ไม่ต้อง
มีกันได้ปะ สวันนั้นฉัน โอ้น้อยอ๊อฟ โอ้น้อยอ๊อฟโอ้น้อยอ๊อฟ เหนื่อยไหม หิวข้าวไหม กินเลยเต็มที่ โอ้ส้มตำนี่น่ากินมากเลย
อืม
ส้มตำน่ากินมาก
อันนี้หิว
อืมอันนี้
อืม
หมูยอ
อืม
อืม อืมผมว่าอร่อยจริง
อืม
เนาะ
อืม
จริงอืมกุ้งเนี่ยลองกินดูแต่ว่าร้านเนี้ยทำอร่อย คือมันกินอย่างอื่นได้เอาเลย กินเลยโอเคปลาเผาก็อร่อย ตอนไม่ถึงอ่ะตอนไม่ถึงอืมอร่อย
อืม
อืม
อืมแกะน้ำให้หน่อยดิแกะน้ำให้หน่อย
อืม เออเออ
แกะน้ำให้หน่อยที่รัก
อืมอร่อยไหมครับ
อันนี้
อร่อยไหมครับอร่อยครับอร่อยครับอร่อยไหมครับนนท์
หายเป็นปกติแล้วใช่ไหม
อืม
หายเป็นปกติแล้วใช่ไหม
อืมอร่อยไหมอร่อยไหมตอย
อ้าวทำไมไม่คุยกับเอิญแล้วอ่ะ
เป็นไรมีอะไรเปล่า
อืม
แล้วเมื่อกี้ทำไมทำตามเอิญทุกอย่างอ่ะ
อะไรอะไรนนท์พูดเลยนะ
กูไม่ได้ยิน
โอเค
เอ้าทำไมทำตามเอิญทุกอย่างเลย
อันนี้อร่อยเออ
สุดยอดนะ
ได้
รสชาติอร่อย
เหรอ เขาบอกว่าร้านรสชาติอร่อย
ใช่ไหมนนท์อร่อย
ทำหนังร่วง
เนื้อมันเรียกอะไรนะอ่านไม่สนใจกูละอ่านไม่สนใจกูละ
โอ้ยหา ความรักความเมตตา
เมื่อกี้ทำตามกูเลยไม่สน
เฮ้ยทอยกินส้มตำดีกว่าอร่อยว่ะ
เออส้มตำร้านนี้อร่อยอยู่กันนะ
สุดยอด คนตำน่าเป็นคนอีสาน
เฮ้ย
ทำไมเหรอ
ไม่รู้
จะปิดที่วันยัง ฮะ
ปิดคลิปดิ ไม่มึงก็ปิดเองปิดเลย
บอกว่าสวัสดีครับผมติงลงหน่อย มึงมึงทำคลิปลอกเลียนแบบดูเหรอทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไม่ต้องไปกดแชร์
อ้าวทำไมไม่กดแชร์อ่ะ
ข้อคอนเทนต์ไร้สาระ
ผมว่าคนกดนะครับ
ใครเบื่อคลิปกดติดตามเยอะๆนะคะทุกคน
เหนื่อยยังมึงอ่ะมึงอ่ะเหนื่อยยังอืมปิดได้ละ